D-MAX กับ REVO ทำยอดขายเฉือนกันแค่นิดเดียว 4 เดือนแรกบอกเลย เบียดกันสุดๆ สวัสดีครับ ผมการเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาดูยอดขายรถกระบะในเดือนเมษายนปี 2566 นะครับแล้วก็พามาดูยอดขายรวมนะครับใน 4 เดือนแรกเนี่ยว่ายี่ห้อไหนขายได้ที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะฮะต้องบอกเลยนะว่าทางด้านของ Isuzu D-MAX กับ Toyota Hilux REVO เนี่ยทำยอดขายเบียดกันขั้นสุดเลยนะฮะพามาเริ่มต้นดูที่อันดับแรกนะครับก็คืออันดับ 7 Mazda BT50 Mazda BT50 นะครับทำยอดขายเดือนเมษายนตอนนี้นะฮะลดลงเหลือ 66 คันเท่านั้นนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าทางด้านของ BT50 นะครับยอดขายเนี่ยหายไปเยอะมากๆเลยนะฮะ BT50 เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับก็จะเป็นฝาแฝดกับ Isuzu D-MAX นะฮะแต่ว่ายอดขายเนี่ยโอ้โหไปคนละเรื่องเลยนะฮะณปัจจุบันเอาใจช่วยนะครับสำหรับ BT50 แต่พอดูยอดขายรวมนะครับ4เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ 322 คันนะฮะก็ยังอยู่บ๊วยอยู่นะครับอยู่ที่อันดับ 7 อยู่ก็ต้องบอกว่ารอดูแล้วกันนะครับว่าทางด้านของ BT50 จะมีอะไรปรับในปลายปีไหมนะครับทีนี้มาดูที่อันดับ 6 นะครับก็คือ MG Extender MG Extender นะฮะอยู่ที่อันดับ 6 ได้ยอดขายเดือนเมษายนอยู่ที่ 112 คันนะครับก็บอกว่ายอดขายเนี่ยเกินร้อยขึ้นมานะครับพอรวม 4 เดือนแรกนะฮะยอดขายอยู่ที่ 426 คันนะครับก็แซง BT50 ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ100 คันนิดๆนะครับก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในกลุ่มที่เบียดกันอยู่นะครับสำหรับ BT50 กับ MG Extender นะฮะทีนี้เรามาดูที่อันดับ 5 นะครับอันดับ 5 ก็คือ Nissan Navara Nissan Navara นะครับทำยอดขายเดือนเมษายนได้ที่ 427 คันยอดขายเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า 3 แบรนด์ที่ไล่มาขั้นต้นนี้นะฮะยอดขายไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะฮะและทางด้านของ Navara เองนะฮะปกติเราจะเห็นยอดขายของ Navara เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักเดือนละพันกว่าคันนะฮะบางเดือนก็ทะลุ 2,000 คันไปเลยแต่ตัวหน้าล่าสุดนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนะครับ Navara เนี่ยยอดขายรวมๆนะครับ4เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,407 คันเท่านั้นนะครับโอ้โหนี่ปกติต้องใช้คำว่ายอดขาย Navara เนี่ยพันกว่านะฮะแต่นี่รวมกัน 4 เดือนก็อยู่ที่ 1,400 แหมยอดขายหายไปเยอะพอสมควรเลยนะครับที่มาดูที่อันดับ 4 นะฮะก็คือ Mitsubishi Triton Mitsubishi Triton นะครับทำยอดขายเดือนเมษายนได้ที่ 904 คันนะฮะยอดขายนี่โอ้โหต้องบอกว่าหายลงไปเยอะพอสมควรเลยนะฮะแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Triton Navara นะครับ Extender หรือ BT50 นะครับยอดขายหายไปเยอะพอสมควร ยอดขายรวม 4 เดือนนะครับอยู่ที่ 5,229 คันนะครับ Mitsubishi Triton ต้องบอกว่าปีนี้ก็อาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับสำหรับช่วงต้นปี แต่รอดูปลายปีแล้วกันนะครับสำหรับ Triton เนี่ยมีข่าวคราวจะปรับหน้าค่าตาใหม่นะฮะแล้วเราเห็นกันแล้วนะครับในช่วงงานมอเตอร์โชว์เอามาให้เราดูเลยนะครับว่าโอ้โหหน้าตานี่เท่จริงๆรอดูว่าตัวจริงๆออกมาจะเท่แค่ไหนนะครับทีนี้ขยับมาดูที่อันดับ 3 นะฮะไอ้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะขายได้เยอะเลยนะครับก็คือ Ford Ranger Ford Ranger อยู่ที่อันดับ 3 ด้วยยอดขายเดือนเมษายนอยู่ที่ 9,031 คันนะฮะก็เป็นตัวหน้าตาใหม่นะครับครบรอบ 1 ปีแล้วนะครับสำหรับตัวหน้าตาแบบนี้นะฮะณปัจจุบันนะครับก็ยังขายดีอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับตอนนี้อยู่ที่ 2,000 กว่าคันนะฮะพอยอดขายรวมมาดู 4 เดือนนะครับอยู่ที่ 9,484 คันนะครับสำหรับทางด้านของ Ford Ranger ทีนี้เรามาดูที่อันดับ 2 นะครับอันดับ2ณปัจจุบันนะครับก็เป็น Toyota Hilux REVO Toyota Hilux REVO นะฮะทำยอดขายได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับเดือนนี้ก็ถือว่าดีจริงๆเลยนะครับอยู่ที่ 8,349 คันนะฮะปกติแล้ว Toyota Hilux REVO นะครับยอดขายเขาก็จะเกินหมื่นคันทุกเดือนเลยนะครับว่าอย่างนั้นนานๆทีนะครับอาจจะน้อยกว่าหมื่นคันเหมือนเดือนนี้นะฮะเดือนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 คัน แต่ก็ยังถือว่าเยอะนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสถานการณ์ของแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับดูยอดขายรวมนะครับ REVO เนี่ยอยู่ที่ 40,903 คันนะฮะซึ่งต้องบอกว่าทำยอดขายได้ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะถ้าเราดูยอดขายรวม 4 เดือนแรกนะครับปกติแล้วถ้าเกิดมองมาตรฐานนะของ REVO D-MAX อะไรกลุ่มนี้นะครับยอดขายก็อยู่ที่ไม่ต่ำกว่าปีละแสนคันแน่นอนนะครับปีนี้ก็คาดว่าน่าจะทะลุแสนคันอย่างแน่นอนที่มาดูที่อันดับ1นะครับอันดับ 1 ก็ยังคงเป็น Isuzu D-MAX นะฮะ Isuzu D-MAX เนี่ยทำยอดขายเดือนเมษายนได้ที่ 10,204 คันนะครับIsuzu D-MAX เนี่ยทำยอดขายโอ้โหนะปีนี้นะครับทะลุหมื่นคันทุกเดือนเลยนะครับแต่ปีนี้อาจจะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอาจจะไม่แรงเท่ากับปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหขายสนั่นเลยนะฮะทำยอดขายแบบโอ้โห160,000 170,000เลยนะครับแต่ปีนี้นะฮะยอดขายรวม 4 เดือนเนี่ยอยู่ที่ 47,532 คันซึ่งต้องบอกว่าอาจจะไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของIsuzu D-MAX นะครับซึ่งเดิมทียอดขายน่าจะสูงกว่านี้นะฮะแต่ก็รอดูปลายปีแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรปรับใหม่ไหมนะครับถ้าเกิด D-MAX ปรับใหม่อีกสักนิดหนึ่งนะฮะคาดว่ายอดขายน่าจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นยอดขายนะครับรวมในเดือนเมษายนปี 2566 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ